ซ้
สวัสดีจ้าเมื่อนี้อันไปซื้อทุเรียนมาจากตลาดสี่มุมเมือง เป็นหมอนทองมาจากระนอง โลละ160 บาท นี่ สิแกะให้เบิ่งเด้อนี่
ำ
เป็นหมอนทองมาจากระนองนะคะ โลละ160นึงอยู่ตลาดสี่มุมเมืองบุรยาก็ไปเด้อ นี่ นี่ นี่จ้า
และหลังจากนั้นก็มีคำสั่ง3ก็คือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนทันทีพร้อมกันรู้สึกว่าจะห่างกันมีอันนึงเนี่ยรู้สึกว่าจะวันเดียวเท่านั้นนะครับแต่ก็เนี่ยฮะ ก็จะถือว่าไล่เลี่ยกันมากๆดังนั้นเนี่ย
อ้าว
จะเห็นว่าการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนตรงนี้เนี่ยมันก็เลย
นี่อีกนี่ โอ้แอนแอนแอ
มีการส่งไปหารือกับคณะกรรมการกฤษฎีกา
น แอนแอนแอนอีกแล้วจ้าทุเรียนอีกแล้วหมอนทองจากระนอง
คณะกรรมการกฤษฎีกามีมติ 4-0 เห็นว่าการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
โอ้ย
ไปกระทบต่อสิทธิประโยชน์และหน้าที่รวมทั้งสิทธิการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซึ่งต้องทำตามคำแนะนำของคณะกรรมการสอบสวน แต่เรื่องนี้ไม่ผ่านคณะกรรมการสอบสวนของคุณตั้งเนี่ย คือ ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วก็เติมวาระหนึ่งแล้วก็เด้งมาพูดแบบว่า
ทุเรียนหมอนทองจากระนองนะคะ แซ่บเนื้อละเอียด
เพราะว่าไอ้สั่งให้ออกราชการไว้ก่อนก็เน่า
หอมหวานมัน
วันรุ่งขึ้นคณะกรรมการสอบแล้วก็เนี่ยฮะ
เนื้ออร่อยมาก
เท่ากับเด้งโดยที่ไม่รอ มติของคณะกรรมการสอบสวน คณะกรรมการสอบสวนเนี่ยตั้ง
นี่ได้แล้ว
คณะเดียวเลยด้วยซ้ำนะฮะ ตรงนี้
นี่
ก็เลยมองว่ามันไม่ถูกต้องหรือไม่
นี่
และดูว่าไม่ชอบธรรม
ทุเรียนอร่อยอร่อยนะคะ
กฤษฎีกาเนี่ยก็เลย ให้ไปดำเนินการให้ถูกต้อง โดยสถานภาพของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ตอนนี้ถือว่าอยู่ระหว่างการรอนำความกราบบังคมทูล ซึ่งจะเป็นอย่างยิ่งที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสบค
ร้อนไหนอีกอ่ะร้อนนี้ ปึ๊บ
ต้องตรวจสอบว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ไปฟ้องคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพคตรอยู่ ตรงนี้ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งแต่ว่าทางฝั่ง ของคนที่เขามองว่าถูกต้องแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะกฤษฎีกา นะหนึ่งก็คือจริงๆเขาไม่ได้ถามเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เขาถามเรื่องที่ว่าการเอาบิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย
ทุเรียนหมอนทองจากตลาด
ชอบธรรมตามบังคมทูลไหม
สี่มุมเมืองโลละ 160มาจากระนอง
ใช่ไหม แต่กฤษฎีกาเนี่ยเขา ที่ไม่ได้ถาม
ของใต้มาจากระเด้อจ้ามาจากอันของใต้นะมาละเด้อทุเรียนใต้นะ
ใช่ครับแล้วก็ข้อสองที่คนเขาแย้งเนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะทางกฤษฎีกาเขาใช้อะไรผิดหรือเปล่า
นี่ ทุเรียนจากใต้มาแล้วนะคะ
เพราะว่า ไอ้ที่ต้องตั้งคณะกรรมการสอบ
หมดยังแม่
เรื่อง
หมดแล้ว
วินัยก็จริงแต่มันไม่เกี่ยวกับอาญา
โอเคหมดแล้วจ้า
แต่เพียงเช่น ไปทำร้าย
ชิมดิ
อันนี้ก็ร้อนน้อยนี่
ไปสมมติไปด่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยอันนี้ถ้าจะให้เขาออกจากราชการเนี่ยอันนี้ต้องตั้งกรรมการสอบตั้งกรรมการสอบ
ร้อนนิดเดียว อันนี้ร้อนน้อย
แจ้งข้อกล่าวหา
ร้อนนิดนิด
อะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่ง สั่งมาแล้วก็สามารถให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้เลย อันนี้ก็มีคนแย้งมาบอกว่า
นิดเดียว
กฤษฎีกาตีความมาเนี่ยมันอ้างกฎหมายคนละมาตราหรือเปล่าแล้วก็เลยบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย นะถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนแบบนี้เนี่ยมันไม่ชอบอันนี้ยังอยู่นะแต่อาจารย์วิษณุบอกว่าก็เนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตแต่พอตั้งข้อสังเกตมาคนที่จะชี้
ไม่เล็กนะ
เล็กๆแก่ยาก แค่นี้แหละ
พิจารณาอยู่บิ๊กโจ๊กก็อุทธรณ์ต่างกันอยู่ถูกต้องซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าผลของวินัย
อ๋อ
การคุณธรรมตรงนี้เนี่ยมันจะออกเมื่อไหร่ ทีนี้มา
มันเป็น
วิษณุเนี่ยแถลงยาวนิดนึง
เขาบอกว่าเป็นไก่ฉีก
เนื้อไก่
เนื้อไก่ฉีก นี่
มันไม่ชอบ แล้วใครจะรับผิดชอบ คุณวิษณุบอกว่าถ้าทำไม่ถูก
หมดแล้วค่ะ
แม่ชิมโชว์ดิ
มานี่เลย
หรือดำเนินการโดยสุจริตก็ไม่มีความผิด
อืม
แต่ถ้ารู้อยู่แล้ว
นะ
ว่าพรบตำรวจแห่งชาติมีการเปลี่ยนแปลงและไปกลั่นแกล้งก็ถือว่ามีความผิด
สวย นี่ค่ะ
ถามว่าระหว่างที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกลับไปทำตามคำแนะนำของคณะกรรมการสอบสวนให้ถูกต้อง
ได้3 ลอน
ยังสามารถกลับมา
เอาโอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะถ่ายคลิปกินให้กินนะคะ